มันเป็นซีนที่รู้สึกว่ามันมีหลากหลายอารมณ์มากเนี่ยค่ะในการลอบเร้นเข้าไปเอาเรือ ขณะที่เจ้าทีเร็กเนี่ยมันกำลังนอนกลิ้งหลับปุ๋ย feel แบบเสือเอวา Jurassic World Rebirth
เป็นการแพทย์ยุคใหม่มาจากไดโนเสาร์พันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลก
เกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่วิจัย
เราต้องเก็บ DNA ไดโนเสาร์ยักษ์3สายพันธุ์
มาเลย
เรามาในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรา
หนังที่จะพาเราทุกคนนะคะกลับสู่จักรวาลของไดโนเสาร์อีกครั้ง กับภารกิจเสี่ยงตายที่คาคั่งไปด้วยฝูงไดโนเสาร์กำกับโดยแกเรต เอ็ดเวิร์ดค่ะ ที่เคยฝากผลงานล่าสุดไว้อย่าง Rogue One และ The Creator สำหรับ Jurassic World Rebirth นะคะ ก็ยังได้คนเขียนบทคนเดิมจาก Jurassic Park ค่ะ อย่างเดวิดโคฟมาร่วมงานด้วย ตัวหนังนะคะก็มีความยาว 2 ชั่วโมง 13 นาที Jurassic World Rebirth ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของนายทุนรายใหญ่มาร์ตินเคฟค่ะ ที่ต้องการหาสมาชิกเก่งๆ เพื่อเข้าไปเก็บตัวอย่าง DNA ของไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุด 3 สปีชีส์ทั้งทางน้ำบกและปีกค่ะ โดยมีโซราเบเนตนะคะเป็นแกนนำทหารรับจ้างมาร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย แถมยังมีดรเฮนรี่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์ติดตามไปด้วย แต่ทุกอย่างนะคะก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะ เพราะมันเต็มไปด้วยอันตราย แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เป็นหนังที่สนุกอยู่ในระดับกลางๆนะคะ สเต็ปการเล่าก็ไม่ได้โดดเด่นและแปลกใหม่อย่างที่เราคาดหวังค่ะสำหรับภาคนี้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าพล็อตเรื่องมันง่ายเกินไปไหม ส่วนตัวเรามองว่าพล็อตง่ายได้ค่ะ แต่ว่าฉากไล่ล่าของไดโนเสาร์ต้องสนุกและลุ้นระทึก ซึ่งจุดนี้นะคะ หนังภาคนี้ก็ทำออกมาได้พอใช้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันแบบซับซ้อนเหมือนภาคก่อนหน้านี้นะคะ ที่แบบเส้นเรื่องเยอะ แล้วสุดท้ายคลี่คลายทุกอย่างแบบลวกๆ การเดินเรื่องสำหรับ Jurassic World Rebirth นะคะก็มีความละม้ายคล้าย The Lost World Jurassic Park ค่ะ ในการส่งทหารเข้าไปในเกาะเพื่อจับไดโนเสาร์มาเป็นตัวอย่าง ส่วนภาคนี้นะคะก็เป็นภารกิจการเก็บ DNA ไดโนเสาร์ค่ะของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งพอถึงเกาะนะคะ กลุ่มตัวละครก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มในการเอาตัวรอดบนเกาะที่เต็มไปด้วยอันตรายจากไดโนเสาร์ โดยแบ่งเป็น 3 mission ใหญ่ๆค่ะ สำหรับการไล่ล่าสปีชีส์แรกทางน้ำนะคะก็ถือว่าทำออกมาได้หวาดเสียวและลุ้นสุดๆ feel แบบคุณกำลังดูจอค่ะ ด้วยการโจมตีจังหวะการไล่ล่าที่แบบต้องยิงแคปซูลเพื่อเก็บตัวอย่าง ก็ไม่ต่างจากฉากในจอนะคะที่ต้องยิงฉมวกใส่เจ้าฉลาม ซีนหวาดเสียวนะคะที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นได้อยู่หมัดเลยค่ะ การใช้ทุกสัดส่วนของเรือมาประกอบซีนแอคชั่น หรือแม้แต่การใช้ยุทธวิธีการโจมตีของเจ้าปลาใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเราจะไม่ค่อยได้เห็นฉากไล่ล่ากลางทะเลในแฟรนไชส์ของ Jurassic Park สักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนสปีชีส์2ทางบกค่ะก็ไม่ได้เน้นไปที่การโจมตีนะคะ แต่มันให้อารมณ์แบบ Jurassic Park ภาคแรกอะค่ะ ที่ได้เจอไดโนเสาร์ตัวแรก มันดูแบบ grand opening มากๆเลยสำหรับซีนนี้นะคะ บวกกับดนตรีประกอบที่ใช้เพลงเดียวกันกับภาคแรกเป๊ะๆเลย ทำให้เรารู้สึกหวนนึกถึงอดีตสมัยดูภาคแรกเลยอะค่ะ คล้ายกับเป็นซีนเคารพครูต้นฉบับ ส่วนสปีชีส์สุดท้ายสัตว์ปีกนะคะ องค์ประกอบหลายๆอย่างให้อารมณ์คล้ายหนังอินเดียนาโจนเลยค่ะ ในการเข้าโจรกรรมอะไรสักอย่างในถ้ำ ซึ่งด้วยการอาศัย skill หลายๆอย่างที่มีนะคะ ทั้งการไต่หน้าผาการลอบเร้นเข้าไปเอาไข่ หรือว่าการเอาตัวรอดหลังจากถูกโจมตีค่ะ แต่ส่วนตัวเนี่ยค่ะมองว่ามันดูสั้นไปหน่อยนะคะ ช่วงปะทะกันกับไดโนเสาร์อะค่ะ น่าจะนานกว่านี้หน่อย เพื่อเพิ่มความหวาดเสียว ในแง่ของงานสร้างนะคะ โทนภาพเนี่ยอาจจะดูสีสันแปลกตาไปสักหน่อยนะคะ เพราะ location ส่วนใหญ่ถูกถ่ายทำในประเทศไทยทางภาคใต้ค่ะ ทั้งท้องทะเลป่าดิบชื้นภูเขา ต้องยอมรับนะคะว่าบางฉากอาจจะถูกตัดต่องาน CG ได้ไม่ค่อยเนียนบ้าง แต่ทุกอย่างก็การันตีได้ว่าเมืองไทยมีอีกหลายมุมค่ะ ที่มี location เด็ดๆไว้ถ่ายหนังสู่สายตาคนทั่วโลก ถ้าถามว่าภาคนี้นะคะชอบซีนไหนมากที่สุดเนี่ยก็ขอยกให้เป็นฉากไล่ล่าทางน้ำนะคะแล้วก็ซีนของเจ้าทีเร็กค่ะ คือมันเป็นซีนที่รู้สึกว่ามันมีหลากหลายอารมณ์มากนะคะในการลอบเร้นเข้าไปเอาเรือ ขณะที่เจ้าทีเร็กเนี่ยมันกำลังนอนกลิ้งหลับปุ๋ย feel แบบเสือเอวานะคะที่มองดูเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์ดุร้าย แต่มันก็มีมุมน่ารักอยู่ในตัวค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะมันเล่นกับจังหวะซ่อนแอบอะค่ะมันทั้งลุ้นและตลก แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนโหมดกลายเป็นความสยองขวัญในการไล่ล่าค่ะ ที่รู้สึกว่าลุ้นตามไปด้วย ถือว่าเป็นซีนที่ service แฟนๆได้ดีเลยค่ะ จุดที่รู้สึกผิดหวังอย่างแรงสำหรับหนังภาคนี้นะคะก็คือฉากไคลแม็กซ์ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการออกแบบตัวบอสเจ้าดีเร็กค่ะ มันดูไม่ค่อยเหมือนไดโนเสาร์สักเท่าไหร่นะคะออกไปทางเอเลี่ยนนะคะที่มีลักษณะหัวโหนกยาวๆ การเคลื่อนไหวก็ช้าค่ะ ไม่ได้โชว์ศักยภาพความโหดร้ายของตัวมันเลย แล้วซีนไล่ล่าก็ดูง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีแผนหลบหลีก หรือการ Dream Team เพื่อต่อสู้เหมือนภาคก่อนๆ อย่าง Jurassic World ทั้ง 3 ภาคค่ะ ถือว่าดีกว่าเยอะเลยสการ์เลต โจแฮนสันค่ะวาง character ไว้ได้เหมาะสมมีความเป็นทหารสูงนะคะ เวลาเข้าซีนแอคชั่นทำออกมาได้ดีค่ะ มาเฮอร์ชลาอาลีนะคะรับบทเป็นกัปตันผู้รักเด็กค่ะ character ตัวละครที่ดูเชยไปหน่อยนะคะทั้งการปูเรื่องราวของเขาและการตัดสินใจหลังจากนั้นที่มีเพียงแค่คำว่าต้องช่วยเด็กก่อน โจนาธานเบลลี่ค่ะก็นักวิทยาศาสตร์สายบุญเป็น character สูตรสำเร็จของตัวละครที่ทำอาชีพนี้ค่ะแต่ว่าก็สามารถบูได้ด้วยนะคะ รวมๆแล้วค่ะ Jurassic World Rebirth นะคะก็เป็นภาคที่ยังดูสนุกอยู่ค่ะสมกับเป็นหนังครอบครัวที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยเล่นกับพล็อตง่ายค่ะที่ไม่ต้องคิดอะไรให้มันเยอะฉากไล่ล่านะคะก็มีมาเรื่อยๆที่น่าจดจำก็คือฉากไล่ล่าบนเรือนะคะมันดูตื่นเต้นลุ้นระทึกสุดๆค่ะส่วนการปรากฏตัวของเจ้าทีเร็กนะคะก็ถูก present ออกมาในมุมที่ไม่ค่อยได้เห็นมันมีความน่ารักปนตลกนิดๆค่ะ แถมยังโชว์ skill ความโหดเหมือนเดิม ไคลแม็กค่ะถือว่าเป็นภาคที่น่าผิดหวังนะคะถึงการออกแบบเจ้าดีเร็กและฉากไล่ล่าที่ไม่ได้ดูน่ากลัวสมกับเป็นบอสสุดท้ายค่ะ สำหรับ Jurassic World Rebirth นะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่ 7 เต็ม 10 ค่ะ สำหรับใครที่ไปดูกันมาแล้วก็ลองมาเมาส์กันใต้คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ